สวัสดีพี่น้องทุกทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน Hello everyone good morning ทุกคน มามามาเช้านี้สาวบนได้เฝอพี่น้องค่ะพี่พี่พี่น้องๆเพื่อนๆได้อย่างกินข้าวกันนะจ๊ะเนาะ ท่านผู้ชมทางบ้านได้อย่างกินข้าวนะคะเนาะสาวบนได้เฝอก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่ขาวน้ำตกนะคะ น้ำตกหมูนะคะ ทุกท่านมา กล้องสาวบนถึงเงียงๆพี่น้องค่ะ เดี๋ยวแป๊บนะคะสาวบนขอเบิ่งแป๊บนึงพี่น้องค่ะ โอเคแล้วพี่น้องคะ โอเคสาวบนแปลงกล้องละบ่งยังกันเนาะพี่น้องคะมามามา นั่งกันเลยดีพี่น้องมาอึ๊บ มานั่งขัดสมาธิเลยเด้อพี่น้องคะ มามามา ก่อนจะกินสาวบนก็ขอขอบพระคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์เนาะพี่น้องและทุกๆการกด Subscribe ให้กดไลค์กด Subscribe กดไลค์และกดติดตามให้นะคะเนาะ และท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมวิดีโอทุกๆท่านสาวบนกสิขอขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้ช่องน้อยๆของสาวบนนะคะเนาะตอนนี้สาวบนก็ได้ สาวห้า Subscribe แล้วนะคะเนาะ ยี่สิบห้ากดติดตามนะคะเนาะ หรือว่าอะไรก็ twenty-five subscribe already ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านจากใจนะคะเนาะสาวบนก็สิขอสู้ๆต่อไปนะคะทุกท่านมา ลุยอันเนี้ย มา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  มากินน้ำสาวบนด้วยจ้ะเด้อวีสาวบนได้เฝอเส้นหมี่น้ำตกเนาะพี่น้องค่ะ เฝอเส้นหมี่น้ำตกหมูพี่น้องค่ะผักกับเพิ่นก็ให้มาก็มี ใบโหระพาถั่วงอกนะคะมา น้ำแก้เผ็ดเราก็มีน้ำส้มพี่น้องค่ะ มาน้ำส้มนี่ขอวางทางนี้พี่น้องค่ะ โอเคป่ะผักทางนี้อ้าวลุยทีนี้ ลุยพี่น้องจ๋ามา <laughs> มามาค่ะพี่น้องทุกทุกท่านพี่ๆเพื่อนๆ มามาพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกท่านมากินน้ำสาวบนแซ่บๆยั่วๆนะคะเนาะ <laughs> บ่ได้มานั่งกินให้พี่น้องเบิ่งหลายมื้อก็สิเป็นเงินคืนๆในอายเนาะพี่น้องค่ะมาทรงผมแบบไหนเนาะพี่น้องทรงผมแบบ เอากิบ ติดแบบรวดเร็วเลยหิวแห้งพี่น้องค่ะ เพิ่นขายถุงละสามสิบบาทสาวบนสั่งสี่สิบเลยพี่น้องค่ะ เส้นหมี่แซ่บเป็นให้หลายๆพี่น้องคุณนะ น้ำตกหมูยั่วๆซิมมากันพี่น้องสาวบนปรุงแล้วล่ะ อืม โอเคแซ่บพี่น้อง ใส่ถั่วงอกลงไป พี่น้องคะถั่วงอก ให้ผักกลับมาหลายหลาย นะลืมถาม ท่านผู้ชมทางบ้านได้อย่างกินข้าวกันเนาะถามอีกบ่ <laughs> ท่านถามแล้วก็ถามอีกพี่น้องคะมาแซ่บๆน้ำสาวบนนะจ๊ะเด้อ อืม อืม แซ่บพี่น้อง อืม อืม เข้มข้นพี่น้องค่ะแซ่บ ดอกมันก็กินได้พี่น้องค่ะดอกใบนี่หอม อืม อืม ตับชิ้นใหญ่มากพี่น้อง อืม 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 ลูกชิ้นพี่น้องค่ะ อืม อืม ตับชิ้นใหญ่ขนาดพี่น้อง อืม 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 หิวคักพี่น้อง แซ่บ อืม ว้าว อืม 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 แซ่บพี่น้องครับ แต่บนมีรถมาให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่พี่เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆมาเบิ่งนำพี่น้องค่ะ นี่ลุงป้าน้าอาทุกท่านอันนี้คือ ตะบนมีอย่างมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ อัน พี่ๆน้องๆเพื่อนๆเบิ่งนำกันพี่น้องค่ะ รถคันนี้เพิ่นห้องไว้รถอีเต้าเนาะบ้านเฮาเอิ้นเนาะ พระเอกสาวบนสมัยตอนเพิ่นเป็นบ่าวรถคันแรก เพิ่นซื้อ ตอนอายุสิบเจ็ดปีเพิ่นขับยี่ห้อนี้พี่น้องค่ะ จะเป็นซื้อมือสองพี่น้องค่ะอยู่ประเทศเพิ่นบ่เนาะค่ะ <laughs> แต่บนก็เลยไปซื้อมาให้ลูกเล่นนำแม่เล่นนำ <laughs> อันนี้ก็เป็น นางสาวบนมักก็เลยซื้อเห็นหน้าหักเลยเนาะมินิ <laughs> สีเหลือง มาพี่น้องค่ะ กินต่อกันเนี่ย <laughs> อืม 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 ตับพี่น้องค่ะ อืม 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 แซ่บพี่น้อง แซ่บพี่น้องสาวบุญบ่ได้กินหลายมื้อแล้วเนาะ มื้อนั้นคือยากไปไปมื้อวันอาทิตย์ประตงกับเพิ่นปิดร้านเนาะก็เลยอดซะพี่น้อง ก็เลยไปมื้อนี้ให้ที่รักแวะซื้อก๋วยเตี๋ยวให้แน่ซื้อเฝอให้แน่ยากเฝอ โอเคจัดไป <laughs> พากันไปส่งลูกชายไปโรงเรียนแล้วแล้วก็เลยไปแมคแมคโครไปซื้อของพี่น้องคะ คุณยายไลออนก็เดินทางกลับหนองคายเมื่อแลงนี่แหละพี่น้องคะ แลงนี่ก็สิเพิ่นก็สิไปนอนคอนโดน้องสาวเนาะพี่น้องคะแล้ว เอ่อประมาณทุ่มสิบนาทีเพิ่นก็ขึ้นรถกลับหนองคายพี่น้องคะ ไลออนมันก็ถามหาคุณยายคุณยายแม่คุณยายไปไหนฉันแม่ก็เลยคุณยายจะกลับหนองคายแล้วลูก คิดฮอดคุณยายแล้วบัดนี้ <laughs> แต่ประตูหันเมือก่อนแม่ตู้แล้วเพิ่นฟ้าวไปกรีดยางเพิ่นนะพี่น้องคะ อันนี้แม่ตู้เมือบัดนี้มื้อแลงนี่ล่ะขึ้นรถก็ได้เมื่อวานนี้พาเพิ่นไปซื้อตั๋วพี่น้องคะ พาแม่ไปซื้อตั๋ว แม่ตู้ไลออนก็ไปฮอดหนองคายมื้ออื่นพุ่นละพี่น้องสว่างพุ่นละจ้ะ ขึ้นรถทัวร์ไปเนาะพี่น้องค่ะพัทยาหนองคาย ฮอดหนองคายแม่ก็ต่อรถไป อำเภอสังคมพี่น้องค่ะ แซ่บพี่น้อง เปิดประตูได้พร้อมได้นี่พี่น้องค่ะ เอ๊ะ <laughs> เปิดประตูได้พร้อมพี่น้อง ขับได้ดีนำ ต้องเด็ดแน่เห็นไหมพี่น้อง <laughs> ต้องถอยหลังมาก่อน อันนี้ก็เปิดประตูได้พี่น้องค่ะ <laughs> นี่ก็ขับได้ ถอยหลังก่อนแล้วก็เดินหน้า ว้าว <laughs> มาพี่น้อง โอ้ยขอโทษหลายๆพี่น้องเอ้ยเริ่มอิ่มแล้วกัน มาใกล้สิเบิดแล้วพี่น้อง อืม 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 อืมคำโอโอเลย <laughs> อืม อืม ถั่วงอกพี่น้องคะ เบิดพี่น้อง อืมแซ่บพี่น้องค่ะ โอเคนะพี่น้องค่ะสาวบนก็อิ่มแล้ว คลิปนี้ก็จะได้ลาพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกท่านไปก่อนเนาะ ก่อนที่ลากันไปกับขาวบนก็ขอขอกราบพระ กราบขอบพระคุณทุกทุกท่านที่มาให้กำลังใจช่องน้อยๆของสาวบนนะคะเนาะเห็นว่าสาวบนมาฮอดมื้อนี้ก็ สาวห้า ซับสไครบ์แล้วเนาะสาวบนก็สิพยายามสู้ๆต่อไป ขอบพระคุณทุกท่านจากใจค่ะ ขอบพระคุณอีกทีค่ะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย